สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี เพื่อนๆที่อยู่ในเฟซพ่อแม่พี่น้องนะครับ ทุกๆท่านที่ในโลกโซเชียลมื้อนี้นะครับผมผู้ใหญ่มานะชัยนาวงศานะครับ ผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพง พี่ชายหนุ่มโจยมนินทร์นะครับ ผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อนี้นะครับขออนุญาต พี่น้องนะครับโซเชียลฝากติดตามช่องนะครับ เป็นมือแรกก็คือช่องผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดลำเพลิน Official นะครับก็เพิ่งเปิดช่องเป็นมือแรกก็ขอฝากให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ พี่น้องเพื่อนๆนะครับ ทั่วโลกเลยพี่น้องโซเชียลฝากกดติดตามฝากกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งคันกระดิ่งมันหน่อยไกลพี่น้องไปกดละครั้ง <laughs> นะครับ เพราะว่ามื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อแรกในการนะครับฝากช่อง ในช่องนี้ก็สิมีสาระนะครับดีๆ สิ่งต่างๆในคอนเทนต์สไตล์ผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดนะครับว่าสิเป็นทางด้านความม่วนซื่นเฮฮาปาร์ตี้ทางนะครับศิลปะการแสดงทางด้านหมอลำก็คือลำเพลินสาวน้อยเพชรบ้านแพงและก็หลายๆเกี่ยวกับสายบันเทิงบ่ว่าสิเป็นนะครับทางด้านคอนเทนต์สไตล์สายปกครองหรือบรรยากาศนะครับที่ไปพบไปเจอทั่วประเทศหลายๆหม่องนะครับ ผมก็สิได้นำสาระดีๆ มาลงในช่องมาลงคลิปให้พี่น้องเพื่อความบันเทิงเพื่อความนะครับสนุกสนานและก็มีสิ่งดีๆ มีสาระดีๆ อยู่ในช่องนี้ ฉะนั้นแล้วนะครับก็ขอให้พี่น้องทุกท่านว่าสิเป็นเพื่อนๆที่อยู่ในโลกโซเชียลก็ขอฝากนะครับอีกหนึ่งช่องทางที่นะครับเพิ่งเปิดช่องใหม่ก็คือผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดลำเพลิน Official นะครับอีกช่องหนึ่งก็อยู่ใน YouTube ของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับมื้อนี้ก็จังใดก็ขอขอบบุญขอบคุณนะครับ พี่น้องทุกสายทุกคนทุกท่านที่กำลังติดตามหรือ นะครับติดตามแล้ว หรือกำลังสิใกล้ๆจะติดตาม ก็ฝากไว้เด้อ ช่อง อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วด ลำเพลิน Official นะครับก็ ถือว่า เป็นการเปิดช่องครั้งแรก นะครับ ในส่วนศิลปิน ในทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็มีอยู่หลายช่องกายพี่น้องก็ขอขอบคุณขอบคุณที่พี่น้องติดตามในสมาชิกอันนี้ช่องของผู้บริหารคือผมผู้ใหญ่มานะชัยนามวงศาก็ขอ ฝากในอ้อมอกอ้อมใจ นะครับของ พ่อแม่พี่น้องของแฟนคลับ เอฟ ซี ของพี่น้องที่อยู่ในโลกโซเชียล รับประกันว่าช่องนี้ สิมีแต่สิ่งดีๆพี่น้องได้เบิ่งได้ชมแล้ว หรือได้ติดตามแล้ว ก็สิมีแต่แนวดีๆนะครับสาระดีๆความม่วนซื่นสนุกสนานหลายสิ่งหลายอย่าง ก็สิเอาลงในช่องเพื่อสิให้พี่น้องได้ นะครับได้เบิ่งได้ชมได้ยินได้ฟัง แล้วก็สิมีความสนุกสนานแล้วก็ เป็นแรงบันดาลใจให้กับ ชีวิต ให้กับ พี่น้องที่สิได้สู่ต่อไปในชีวิตประจำวันนะครับจังใดกับผมนะครับก็ขออนุญาตมื้อนี้ก็ ในส่วนของสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับ บ่ว่าสิเป็นด้านหน้าเวทีด้านหลังเวทีงานเบื้องหน้าเบื้องหลัง หรือการเดินทาง ระบบต่างๆนะครับเพราะว่า ในส่วนของผู้ใหญ่บ้านนะครับก็ถือว่า เป็นผู้บริหารใน อยู่เบื้องหลังก็เป็นส่วนหลาย นะครับซึ่งควบคู่ไปกับหนุ่มโจยมนินทร์ซึ่งเป็นน้องชาย ก็ถือว่า บริหารร่วมกัน จังใดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับเด้อผู้ที่ติดตามนะครับ ก็ มีสาระดีๆ มีคอนเทนต์มี story หรือมีพล็อตเรื่องดีๆที่มีสาระ ให้พี่น้องซอยบอกซอยกล่าว ซอยแนะนำให้กันมานะครับเฮาก็สินำสาระดีๆลงในคลิป ในช่องของผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดลำเพลิน Official นี่แหละครับเพื่อสิทำคลิป ให้พี่น้อง ได้ม่วนได้ยินได้ มีความสนุกสนานทางด้านบันเทิงแน่ทางด้าน สายปกครองแน่ทางด้านบ่ว่าสิเป็นทางด้านกีฬาบ่ว่าสิเป็นสายจ๊วด ทางด้านทีมงานค่ายบั้งไฟสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็สิโปรโมทอยู่ในช่องนี้ทางด้านบริหารหลายอย่าง รับประกันว่าครบรส ครบองค์ประกอบ ในช่องนี้นะครับจังใดกะ อีกครั้งหนึ่งนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอ ฝากพี่น้องไว้ในนามกระผมผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดลำเพลิน Official นะครับก็ขอขอบคุญขอบคุณ กราบขอบพระคุณไปยังพี่น้องนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับ พี่น้องโซเชียล พี่น้องทุกคนทุกการติดตาม ที่กำลังสิติดตาม ขอคนละแชร์ คนละไลค์นะครับ ซับตะไคร้ กดกระดิ่ง หรือกดระฆัง <laughs> นะครับ ขอบบุญขอบคุณแล้วล่ะครับ พ้อกันอยู่ในช่องเด้อพี่น้องชาวโลก พี่น้องโซเชียลต่างๆนะครับ ขอบพระคุณหลายๆ สวัสดีครับ